จากบทที่แล้วเราได้เรียนรู้ฝีเข็มแบบ Outline และ Fill รวมถึงเครื่องมือที่ใช้สร้างลายกันไปแล้วนะคะ บทนี้จะเป็นการสร้างโลโก้จริง เราจะเริ่มต้นที่การนำภาพโลโก้เข้ามาก่อน มาที่ปุ่มนี้นะคะ ชื่อว่า Artwork Canvas หรือกระดานการจัดการรูปภาพ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ มาที่ Insert Artwork นะคะ คือเรียกรูปเข้ามา เลือกโลโก้ที่ต้องการมานะคะ วันนี้เราจะมาสร้างโลโก้อาสายุวกาชาดกันนะคะ จะได้ใช้เครื่องมือได้ครบเลย พอภาพตรงนี้มาเนี่ยมันจะโชว์แปลว่าภาพที่เราเลือกเนี่ยคือเป็นแบบนี้ เราต้องลากเขาเพื่อจัดวางบนหน้ากระดานใหม่อีกทีนึง เห็น cursor ตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็กดค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากลงมา แล้วปล่อยค่ะ เท่านี้เองนะคะ ภาพนี้เนี่ยจะยังไม่ใช่ลายปัก คือมันจะเป็นภาพที่เอามาใช้เป็น background ให้เราสร้างฝีเข็มทับลงไปอีกทีหนึ่ง ดังนั้นมันจะไม่มีผลโดยตรงต่อความสวยของฝีเข็ม เว้นแต่ว่าเราอยากจะใช้ฟังก์ชัน Auto Digitize ซึ่งเป็นการให้โปรแกรมเนี่ยสร้างฝีเข็มอัตโนมัติ อันนี้ภาพควรจะละเอียดคมชัดแล้วก็ไม่มี noise นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ภาพกันยาวๆในวิดีโออื่น เอาละค่ะ จากนั้นตรงนี้นะคะต้องให้ภาพเนี่ยถูกเลือกไว้ก่อน แล้วเราก็มากดที่ Embroidery Canvas คือเข้าสู่กระดานการจัดการฝีเข็ม คือหน้าหลักของโปรแกรมเรา เนี่ยค่ะ ภาพจะมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการสร้างฝีเข็มนะคะ ก่อนที่จะสร้างลาย เราต้องคำนึงถึงการปักจริงก่อน สมมุติว่าเราจะปักโลโก้นี้ลงบนเสื้อสีขาว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่าวงกลมตรงนี้เนี่ยเราอยากจะโรยทึบสีน้ำเงินตามแบบ แล้วก็ปักตัวหนังสือสีขาวลงไป หรือทำเป็นวงกลมโปร่งๆสองเส้นนะคะ แล้วก็ปักตัวหนังสือสีน้ำเงินลงไปแทน หรือว่าอาจจะอยากให้โรยทึบเนี่ยมาอยู่ตรงกลางแทนเพื่อเน้นโลโก้ แล้วก็ปักตัวหนังสือที่ขอบตามแบบ เวลาปักจริงเนี่ย การโรยทึบก็จะใช้เส้นด้ายมากหน่อย ใช้เวลามากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปักโรยทึบแล้ว แล้วลงตัวหนังสือตัวเล็กๆลงไปบนบนตัวรองพื้นที่เป็นโรยทึบอีกทีเนี่ย ความคมชัดของตัวหนังสือก็จะลดลง เพราะว่าการสานของเส้นด้ายเนี่ยจะไม่หนาแน่นเหมือนกับพื้นของผ้าโดยตรงอะค่ะ ยังไงเราก็ต้องพิจารณาดูด้วยแล้วแต่งานนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงแบบโรยทึบ วงแบบเส้นโปร่ง หรือว่าวงแบบเส้นโปร่ง แล้วก็ตรงกลางโรยทึบ แล้วก็มีตัดเอาท์ไลน์ที่ขอบนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยว เอ่อ เราจะมาเริ่มสร้างกากบาทของยุวกาชาดกันก่อนนะคะ กดที่แป้นคีย์บอร์ดที่คอมพิวเตอร์เรา กดที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ ปุ่มศูนย์จะเป็นการทำให้รูปภาพเนี่ยเต็มหน้าจอพอดี หรือถ้าเราอยากจะให้มันซูมใกล้กว่านี้นะคะ สามารถจะมาเลื่อนตรงนี้ได้นะคะ ซูมให้รูปมันใหญ่ขึ้นจะได้เห็นชัดๆ หรือสามารถจะใช้ scroll mouse ค่ะ ตรงลูกกลิ้งของเมาส์นะคะ นะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงนะคะ หมุนขึ้นก็จะเป็นการซูมเข้า หมุนลงเป็นการซูมออก แล้วก็ขยับหน้าจอตามต้องการได้นะคะ เอาละ ตอนนี้ก็กด มาที่ close object นะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกซ้ายธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ตรงไหนก็ได้นะคะ อยากจะให้เริ่ม คลิกซ้าย เราเราจะทำเป็นมุมแหลม แล้วก็คลิกซ้ายธรรมดา นะคะ คลิก คลิกผิดตรงไหนไม่ชอบเนี่ย สามารถจะกดปุ่ม backspace นะคะ ที่แป้นคีย์บอร์ดได้เลย เป็นการย้อนกลับทีละปุ่มนะคะ สมมติว่าอันนี้อยากจะลบเราสามารถจะกดปุ่ม backspace เนี่ยค่ะ มันก็จะลบโหนดออกอันหนึ่งนะคะ ทำให้ดูช้าๆนะคะ เอาล่ะ ตรงนี้ยังไม่บรรจบกัน มันเป็นรูปปิดอยู่แล้ว เพราะเราเลือกมาที่รูปปิดใช่ไหมคะ เราก็กด enter ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ สังเกตว่าฝีเข็มที่เราเลือกเนี่ย เราเลือกเอาไว้แล้วเป็นแบบ step fill คือเป็นโรยทึบแบบสานกันเป็น step step อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็น คลิกดูนะคะ ถ้าเลือกซาติน มันก็จะเป็นการ ซิกแซกแบบห่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ที่มันกว้างๆ เราไม่เหมาะที่จะใช้ซาตินอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ใช้ step อันนี้คือถูกต้องแล้ว ต่อไปเราก็จะมาสร้างวงกลมสีน้ำเงินด้านหลังก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องปักวงกลมก่อนถึงจะปักตัวหนังสือได้นะคะ ถ้าปักตัวหนังสือก่อนแล้วปักวงกลมเนี่ย ก็ทับตัวหนังสือกันพอดีเนาะ เอาล่ะ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะสร้างด้วยเครื่องมือบล็อกนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้องศาของวงกลมเนี่ย เส้นด้ายมัน มัน เรียงตัวไปตามที่วงกลมมันหมุนแทนที่จะเป็นเหมือนกับเด็กระบายสีอะค่ะ เป็นทางเดียวกัน อันนั้นมันก็จะไม่สวยนะคะ เราก็มาเลือกบล็อก เอาละ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเส้นโค้ง ดังนั้นเราจะคลิกขวากันแทนที่จะเป็นคลิกซ้ายนะคะ สังเกตเสียงเมาส์มันจะเป็นเสียงดังตุ๊ดๆนะคะ ยังไงดูแล้วเนี่ยต้องลองทำตามเองด้วยนะคะที่บ้าน เนี่ยค่ะ เส้นจะโค้งแล้ว ค่ะ แล้วก็อันนี้ต้องให้เขามาบรรจบกันก่อนนะคะ อาจจะเหลื่อมกันสักนิดนึงนะคะ ทีนี้เราสามารถจะ scroll mouse ค่ะ ซูมดูใกล้ๆ เพื่อให้จุดมันต่อกันพอดี หรืออาจจะให้เหลื่อมกันสักหน่อยนะคะ เผื่อได้รั้ง นี่ค่ะ แล้วก็กด enter นะคะ เป็นการปิดงาน เปลี่ยนสีค่ะ คลิกที่ select หนึ่งครั้งมันก็จะมาเลือกเห็นเส้นสีชมพูไหมคะ เป็นเส้น select แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ blue นะคะ scroll mouse ออก เนี่ยค่ะ นี่ใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่ตัวหนังสือเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะปรับได้อีกนะคะ สมมติว่าเราลากมาแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยกลมนะคะ เราก็สามารถจะขยับได้ด้วยนะคะ คลิกเลือกตรงนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอา Show Artistic ออก จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเส้นด้ายละ จะไม่ใช่สามมิติ เพื่อที่เราจะได้แก้ไขงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ Show Artistic นะคะ กดมาที่นี่ค่ะ Reshape จะเห็นปุ่มที่เราคลิกไว้ตั้งแต่ตอนแรก เราสามารถที่จะขยับได้ด้วยนะคะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วเลื่อนนะคะ นะคะ มีตรงไหนอยากปรับอีก ที่เหลือก็โอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วก็กดคลิกทิ้งข้างนอกนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาที่ select นะคะ กดปุ่มศูนย์บนแป้นคีย์บอร์ดเพื่อดูภาพรวม ดู artistic view ซิเป็นยังไง ลองเอารูปออกดูซินะคะ ตรงนี้คือ show bitmap เอารูปออกดู นี่คืองานจริงนะคะ ถ้าอยากจะให้มันสานทึบกว่านี้อีกหน่อย ส่วนที่เป็นทั้งสีแดงและสีน้ำเงินสมมตินะคะ เราก็คลิกขวาที่ชิ้นงานที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เข้า object property มาดูนะคะ ตอนนี้เป็น fill type เป็น step แล้วนะคะ เรามาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ stitch spacing คือความถี่ห่าง คือระยะของเส้นด้ายที่มันเรียงตัวกันนะคะ เราให้อาจจะเหลือสัก ศูนย์จุดสี่ ดูซิเป็นยังไงบ้าง กด apply เนี่ยค่ะ มันก็จะหนาแน่นขึ้น หรืออยากจะให้หนาแน่นขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะ ศูนย์จุดสามแปด ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดดูนะคะ โอเค ใช้ได้ละ เราไม่อยากจะให้มันหนาเกินไปนะคะ ขอแค่พอดีพอดี บอกโอเค แล้วก็สีแดงก็เช่นกัน เข้า Object Property ศูนย์จุดสามแปด เท่ากันนะคะ เวลาลองปักก็ลองดูอีกทีหนึ่ง ถ้าผ้าที่บางมากๆ เราจะไม่อยากให้ฝีเข็มมันหนามากนะคะ ไม่งั้นโลโก้เรามันจะเป็นก้อนๆนะคะ มันจะเป็นแผ่น โอเค เนี่ยค่ะ ต่อไปตัวหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราโชว์รูปก่อน อืม ตัวหนังสือตรงนี้เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ ไม่ไม่ยากค่ะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเอา artistic view ออกก่อนนะคะ เห็นเป็นลางๆก็ได้ หรือเราสามารถจะเอา show stitch ออกได้ด้วยนะคะ คือเอาฝีเข็มออกก่อนนะคะ เป็นแค่การซ่อนฝีเข็มเฉยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราดูภาพได้ชัดขึ้นเวลาจะเราเราจะสร้างฝีเข็มอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการแบบลบฝีเข็มออก แต่ว่าเป็นการซ่อน เหมือนการปิดตาค่ะ เอาละ มาที่ตัวหนังสือ การพิมพ์ตัวหนังสือกดที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ ตัว A จากนั้นก็เลือกฟอนต์ที่ต้องการนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย ที่ใช้ได้น่าจะเป็นฟอนต์ สิบเอ็ด bluesport เปลี่ยนภาษา หนึ่ง หนึ่ง bluesport พิมพ์คำว่า อาสายุวกาชาด ตั้งเป็นโค้งบนนะคะ ตัวหนังสือ น่าจะประมาณ เจ็ด มิล เดี๋ยวเราลองกะดูแล้วก็ปรับทีหลังได้นะคะ Apply กดที่จุดกึ่งกลางของลายนะคะ เพื่อที่จะให้กำหนดเป็นแนวเส้นโค้ง เอาล่ะ เราสังเกตว่าจะให้เส้นเนี่ยอยู่ใต้ฐานของตัวหนังสือพอดีนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือมันจะอยู่ด้านบนของเส้น คลิกอีกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกซ้ายแล้วก็กด enter ค่ะ เนี่ยค่ะ มาแล้วนะคะ ลองโชว์ฝีเข็มสิ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาปรับแต่งตามชอบค่ะ ให้ตัวหนังสือมันอ้วนขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงนะคะ มาที่ปุ่มนี้เหมือนเดิม reshape นะคะ แล้วก็ ขยับ ตรงนี้จะเป็น เอาอันนี้ออกก่อน ลากมา เนี่ยค่ะ พอดีแล้วนะคะ เป๊ะเลย เอาละ กดโอเค นะคะ คลิกดูเป็นยังไง โอเค พอได้นะคะ Show Artistic ดู โอเค หรืออาจจะอยากให้ตัวหนังสือเตี้ยกว่านี้อีกสักนิดนะคะ มาที่ Reshape เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตรงสามเหลี่ยมเนี้ยค่ะ เราคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ย่อเขาลงมานิดนึง นะคะ โอเค คลิก select แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวตามแบบเนาะ นะคะ นี่มันเป็นสีชมพูอยู่ ไม่ใช่ว่ามันไม่เปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่ามันถูกเลือกอยู่ มันเลยเป็นสีชมพูนะคะ คลิกทิ้งลงข้างนอก โอเค เป็นสีขาวแล้ว ต่อไปก็พิมพ์อักษรภาษาอังกฤษนะคะ อาร์ ซี วาย Volunteer ที่แป้นคีย์บอร์ดกดปุ่ม A นะคะ A R C Y Frontier เลือกฟอนต์นะคะ กำหนดขนาดเมื่อกี้เนี่ยขนาด เจ็ด มันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ เราลองลดเหลือ หกจุดห้า ดู แล้วก็การจัดวางเป็นแบบโค้งล่างนะคะ ตรงนี้กด apply โอเค เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่ center ของวงกลมครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลากออกมานะคะ รอบนี้เนี่ยพอมันเป็นโค้งล่างเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเรียงตัวตามแนวเส้นโค้งด้านล่าง ด้านล่างเส้น เพราะฉะนั้นเราจะเอาเส้นเนี่ยมาชิด ส่วนบนของตัวหนังสืออย่างนี้ แล้วก็ กด enter เลยนะคะ มาแล้วค่ะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ โอเคเลย เราสามารถจะเปิด Color Film นะคะ เพื่อที่จะดูชิ้นส่วนต่างๆของลายได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรูปนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนปักต่างๆ ที่เราสร้างฝีเข็มเอาไว้ นะคะ เหลืออะไรอีกคะ เหลือวงกลมเล็กๆสองข้าง ตรงนี้เราเอาฝีเข็มออกก่อนก็ได้นะคะ Show Stitch ออก เอาละ แล้วก็ที่เมาส์ค่ะ ใช้ ปุ่ม ลูกกลิ้ง นะคะ กลิ้งซูมเข้าไป มาที่ ellipse นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกตรงกลางวงกลม หนึ่งครั้ง ตรงขอบวงกลม หนึ่งครั้ง กด enter มาแล้วสีขาวนะคะ ต่อไปจะสร้างอีกอันนึง นะคะ ไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้ สามารถที่จะเลือก วงกลมได้เลยนะคะ จากนั้นมาที่ edit copy edit paste นะคะ เพื่อที่จะ copy แล้ววาง แล้วก็ลากมาเลยค่ะ อันนี้ลากผิดไม่เป็นไรนะคะ กดที่ undo ได้นะคะ แล้วเวลาเราเลือกเนี่ย เราสามารถจะมาเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะ เมื่อกี้มัน ไปเลือกรูป background อัตโนมัติเลยนะคะ เราก็ไม่เป็นไร มาเลือกที่ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้ พอเรา copy แล้ว paste อะค่ะ จะเห็นว่ามีวงกลมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ นี่แปลว่าตรงนี้เนี่ยถูกเลือกแล้ว จากนั้นเราก็เลื่อน อาจจะที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ สามารถจะกดที่ปุ่มลูกศรได้ด้วยนะคะ ถ้ากลัวว่าจะเลือกไม่ได้หรือเอาละ show stitch สักทีจะได้จับได้ถนัด แล้วก็มาวาง ตรงนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว กดที่แป้นคีย์บอร์ดเลขศูนย์ดูภาพเต็มอีกทีหนึ่งนะคะ เอารูปออก ดูซิว่าลายจริงๆเป็นอย่างนี้โอเคหรือยังนะคะ Show Artistic View ดูซินะคะ พวกนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตลอดเลย เอาไว้ใช้ดูใช้ซ่อนชิ้นส่วนต่างๆ ดูขนาดของลายก่อนปักจริงนะคะ กด Control A นะคะ มันก็จะเลือกชิ้นส่วนปักทั้งหมด แล้วก็ดูที่ขนาดตรงนี้นะคะ ความกว้าง เจ็ดจุดเก้า เซนนะคะ หรือ เจ็ดสิบเก้า มิล เวลาปักอบจริงอาจจะไม่ได้อยากให้มันใหญ่ขนาดนี้ เหลือสัก เจ็ด เซนก็พอนะคะ เจ็ดสิบ มิล กด enter เอาละขนาดโอเคแล้ว มาที่ไฟล์ save as นะคะ แล้วก็เซฟชื่อไฟล์ที่ต้องการได้เลย เซฟตรงไหนจำให้ได้นะคะ เผื่อว่าถ้าเราจะเอามาแก้ไขอีกเนี่ย เราจะได้เรียกมาได้เลยนะคะ จะเพิ่มขนาดลดขนาดอะไรก็ได้ แก้ไขเฉพาะตัวหนังสือทีหลังก็ยังได้นะคะ นามสกุลที่เซฟคือ เอ อาร์ ที แปดสิบ นะคะ แล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะ อันนี้เคยเซฟไว้แล้ว ลอง อันนี้ แล้วก็จากนั้นก็เซฟเป็นนามสกุลของจักรที่เราใช้อยู่นะคะ export machine file นะคะ ใครใช้จักรอะไรก็เลือกนามสกุล ให้ตรงกับจักรตัวเองได้เลย Bernina ใช้ อี เอ็กซ์ พี Brother ใช้ pes หรือ พี อี ซี นะคะ จากอุตสาหกรรมต่างๆอื่นๆเลยใช้ ดี เอส ที นะคะ แล้วก็กด Save นะคะ พอ Save ลงไปในเครื่องแล้วก็ค่อยเลือก Save ที่ เข้าไปใน Handy Drive อีกทีหนึ่งได้เลยนะคะ สำหรับจาก Bernina มีวิธีที่เร็วขึ้นคือพอ Save เอ อาร์ ที แปดสิบ แล้วเนี่ย เราจะมาคลิกที่รูปจักรสีดำนะคะ Write to card slash machine นะคะ แล้วก็ มาที่ตรงนี้ค่ะ ที่รูป Handy Drive นะคะ นามสกุล อี เอ็กซ์ พี คลิกตรงนี้ได้เลย เลือก Handy Drive ค่ะ ที่เราเสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มโอเค จากนั้นก็สามารถจะถอด Handy Drive เข้าไปเสียบที่จักรพร้อมปักได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ในวิดีโอต่อไปก็จะมาสอนเอ่อการสร้างกรอบแบบอื่นๆ ตามที่บอกเอาไว้ในช่วงต้นแล้วนะคะ วันนี้เราสร้าง แบบทึบไปแล้วนะคะ ในวิดีโอหน้าก็จะสอนการสร้างขอบแบบโปร่งนะคะ รวมถึงเอาแบบตรงกลางทึบแล้วก็ตัดเอาท์ไลน์เป็นซาตินด้วยค่ะ